มีมีคอีโน่มาแล้วยินตาโฟมาแล้วน่ากินไหมทุกคนดูนี่จีโน่เนาวเด็กๆจะกินอะไรกันเดี๋ยวมาวันนี้มาเมื่อวานปิดนะรอใช่เมื่อวานไม่เห็นขายนะตอนเมื่อวานมาเมื่อวานไม่เห็นขายเมื่อวานไปวยงเวันนี้วันนี้มาว่าถ้าไม่ขายก็จะไม่ไม่กินและร้านนี้เลิกกิน จะกินเบ้นใหญ่อะลูก้ามาม่าเอาอะไรใบปออะไรลูกเอามาม่เอามาแม่ามาแม่มาปอเส้นใหญ่ทีโน่ทีโน่กินอะไรครับเย็นโป๊ะเย็นตะโพว์มีป่ะเย็นตะโพต้องหาะพ่อเมีเอาเย็นตะโพเส้นใหญ่ครับแม่ค้าออกปเตียวร้านนี้อร่อยมีบริการส่งถึงที่ระวังรถล็ก ข้าวอุ่นแล้วไม่เป็นนี่มึงลงมาจากเข่าเลยลงมาจากไรกันคุณไปเข่ามาไปไล่มาวางไว้เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยที่สุดในหมู่บ้านแล้วเนี่ยเพราะมีอยู่ร้านเดียวนี่ครับทุกคนทุกคนเนี่ยจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวคนไม่มีนะเนี่ยเขาเขียนลูกหมูอะไม่ใช่เหรอเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยคุกเตี๋ยวคนไม่มีของคนมีไหมเนี่ยมีปะมีแต่ของไก่กับหมูถ้ากล้องสอบใหม่เขาจะจีบห้เยอะโอ้โหเดี๋ยวนะน่ากินนะเนี่ยโอ้โหนี่ของไก่ของจีโน่เหรอ ้องใครของพิจารุนนั่นแหละนนี่มีกินโนมาแล้วยินตาโฟมาแล้วน่ากินไหมทุกคนดูเนี่ยกินโนี่ยเนได้ขึ้นใหญ่ลูกไก่โอ้โหของเปามีตีนด้วยเนี่ยเปาไปตีนไก่ด้วยมาตีไก่มาทีนี้ลวกเส้นข้างเดี๋ยวฟอดลูกฟอลูก่อนนี่อะไรจับไม่ได้แล้วอะ ไปปออหายตีนเต็มถ้วยเลยทุกคน,ต,น,ต,นตีนไก่ตีนไก่อร่อยไหมจีโน่ฮะเอาให้ดีอร่อยไหมไม่เอาให้ดีนะอร่อยไหมโอเคเด็กจะไม่โกหก ต้องย้ำก่อนเพราะว่าเด็กจะไม่โกหกไม่ต้องพูดออกมานะลูกไม่ต้องพูดว่าอร่อยไม่คใครโอเคสุดยอดไหมสุดยอดน่ากินเสดือเกินทุกคน